ได้ยินเสียงก็บอกว่าเสียงได้ยินชัด ได้ยินเสียงไม่ชัดบอกว่าได้ยินไม่ชัดหน่อยนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์ช่วงสิ้นเดือนนะครับผมมาอัปเดตสต็อกสินค้านิดนึง แล้วก็มาแสดงว่าร้านเรามีตัวตนจริง ๆ นะครับผมใครที่เคยติดตามร้านเราอยู่ ก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าเรามีตัวตนซื้อขายรถยนต์ตรงไปตรงมานะครับ ความซื่อสัตย์ต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับ การตลาดที่ดีที่สุดของร้านเรานะครับ ไม่ใช่การยิง ad นะครับ แต่เป็นการตลาดแบบปากต่อปากนะครับ พี่ซื้อไปใช้แล้วดีแนะนำต่อเพื่อนต่อฝูงนะครับ ต่อญาตินะครับ ผมแนะนำให้เรานะครับ ผม อยากขายรถแนะนำเพื่อนมาขายรถให้เราได้นะครับ ผมเรามีที่ตั้งชัดเจนนะครับ แม้จะเป็นร้านเล็ก ๆ นะครับ ที่อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ขายรถยนต์ในราคา 2-3 แสนหลักหมื่นนะครับ หลักแสนกว่าบาทเป็นหลักนะครับ แต่เราเก็บงานไม่แพ้กับ เจ้าใหญ่ ๆ ที่เขาขายรถยนต์ราคาหลายแสนบาทหรือหลักล้านบาทนะครับผมนี่นะฮะวันนี้ก็อยากจะมาพาเดินชมดูสต็อกสินค้าของเรานิดนึงนะครับผมข้างล่างเป็นรถหลักหมื่นนะครับ ที่เราขายให้ตามสภาพนะครับ ก็จะมีแค่ตัวออติสที่เราเก็บงานให้เท่านั้นนะครับ ผมจะมีตัวออติสที่เราเก็บงานให้เท่านั้นนะครับ ผม คันนี้นะครับ ปีเริ่มจากคันแรกก่อนดีกว่าครับ มีรีวิวทุกคันในช่องนะครับชั่วคันทุกคันที่อยู่ในนี้มีรีวิวทุกคันในช่องนะครับ คันนี้เชฟโรเลตออปต้าปี 2008 นะครับ ราคาผมปรับให้แล้วนะครับ เดี๋ยวอัพให้ใหม่ 64,000 กว่าบาทนะครับ รถของข้าราชการเกษียณอายุนะครับผมปี 2008 ขับขี่ดีนะครับ อะไหล่เชฟบางคนบอกว่าหายากนะครับ ผมบอกเลยนะฮะอะไหล่หาไม่ยากและคนนิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับ ต่างจังหวัดเชื่อไหมตามเหนือตามอีสานน่ะ ที่เขาบอกว่าเขากันดารน่ะที่เขาแบบไม่ค่อยแบบมีอู่มีอะไรอ่ะเขาใช้รถพวกนี้ทั้งเชฟทั้งฟอร์ดแบบรถอะไหล่ที่หายากๆอ่ะ เขาใช้ได้อะเพราะช่างเขาเก่งมากเลยในการหาอะไหล่มันไม่ใช่หายากหรอกครับ Lazada มันมีขายแล้วทุกวันนี้มันมีโลกออนไลน์ยังไงตามกลุ่ม มันมีอะไหล่ขายเยอะนะครับ ใช้งานได้นะครับ คุณภาพคุณได้รถแบบ จากค่าย GM ของอเมริกาของ รถอเมริกันในราคาแค่แบบถูกกว่าเวฟอ่ะถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ60,000 กว่าบาทอ่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้ออติส20,000ในเล่มญาติกันนะครับ 1.6 ตัว E ปี 2007 โฉมสุดท้ายของหน้าหมูนะครับ เป็นตัวบอดี้โฉมสุดท้ายของหน้าหมู ซักฟอกให้หมดแล้วภายในเบาะหนังระบบไฟฟ้าทั้งคัน คุ้มค่าครับผม และคันนี้ Vios เป็นรถบ้านฝากขาย 1.5 ตัว E ผมไม่ได้เก็บงานอะไรให้ทั้งสิ้นนะครับ ล้างสีดูดฝุ่นให้อย่างเดียว ขายตามสภาพแต่บอกเลยโคตรคุ้มนะฮะ ลงไว้ 93,000เองนะฮะลงไว้ 93,000 ราคาคุยกันนะครับ เดี๋ยวผมคุยกับเจ้าของให้ หลักๆนะครับ มีช่วงล่างกุ๊กกักเวลาลงหลุมนิดเดียวแต่ขับทางเรียบไม่ดังนะครับผมแอร์เย็นฉ่ำนะครับ แล้วก็มี LPG ตกกิโลละแค่บาทเดียวเองนะครับ ตกกิโลละแค่บาทเดียว ได้เห็บหมานะครับ ถือว่าถูกนะครับ ถือว่าถูก แล้วก็ไม่ใช่รถประมูลนะครับ เป็นรถบ้านที่แท้นะครับผม ร้านเราไม่เล่นรถประมูลนะครับ ไม่ใช่ว่ารถประมูลไม่ดีนะครับ แต่เราไม่เล่นนะฮะ เพราะรถประมูลมันจะยุ่งยากเรื่องเอกสารต่างๆ แล้วก็ต้องไปประมูลนู่นนี่นั่นนะครับ ช้ำนะครับ เราซื้อขายโดยตรงกับรถ ที่เขามีตัวตนนะครับ ที่เขาใช้งานอยู่เปลี่ยนรถหรือว่า อยากขายประมาณนั้นครับ คันนี้ขับดีนะครับ ผมยังขับร่อนไปร่อนมาอยู่เลยแล้ว ได้ยางปี 23 ทั้ง 4 เส้นเลยนะ ยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปี 23 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม คันที่แล้วผมขายไป พี่ที่ FC อ่ะของคันสีบรอนเงินคันนั้นอ่ะ ผมขายไป130,000กว่านะครับผม คันนี้90,000หน่อยๆ ถือว่าถูกนะครับ ถือว่าถูก มิจฉาชีพเอาไปลงขายในอินเทอร์เน็ตยัง8-9 หมื่นเลยนะฮะ คันนี้มีจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ราคามิจฉาชีพนะครับ คันนี้ของจริงนะฮะ ปี 2009 นะครับผม แล้วก็มาดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับ ฝั่งนี้รอเก็บงาน โตโยต้ายาริส1.0 ตัวญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถ นำเข้าแบบจดประกอบนะครับผมนำเข้าแบบจดประกอบนะครับ เดี๋ยวขายให้ในราคาแสนต้นๆรอเก็บช่วงล่างแป๊บหนึ่งนะครับ เก็บช่วงล่างกับทำความสะอาดสปาให้ชุดใหญ่นะครับผม ใครที่หารถ city car ใช้งานหาสะสมนะครับ ราคาแข็งๆไม่ตกนะครับ ราคาไม่ตกนะครับนะฮะอะไหล่หาง่ายด้วยนะครับ เป็นรถญี่ปุ่นแท้ๆออปชั่นเยอะนะครับ มีแอร์แบ็กเคยเอามาขายแล้วคันหนึ่งตอนนั้นขายอยู่160,000แต่คันนี้จะขายแสนต้น แล้วก็ฝั่งนี้นะครับออติสถอดซักถอดฟอกให้อยู่นะครับ เก็บช่วงล่างไปแล้ว เก็บแท่นเครื่องไปแล้วนะครับ แล้วก็หุ้มใหม่ทั้งคันนะครับ ภายในหุ้มใหม่เพราะว่า 1.8e คันนี้เซลล์ตอนซื้อป้ายแดงรุ่นน้องบอกว่าคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะตอนซื้อป้ายแดงรุ่นน้องบอกว่า เขาไม่ได้แถมเบาะหนังให้หนู เป็นรุ่นน้องนะครับทำงานอยู่ธนาคารนะครับ ผมทำงานอยู่ธนาคารนะครับ เพราะว่าผมเคยทำงานธนาคารมาก่อนนะครับ เป็นอันนี้เป็นรถของรุ่นน้องนะครับ ผม เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่สนิทกันนะครับ ผมนี่นะฮะทำงานธนาคารเหมือนกันนะฮะ ภายในผมถอดซักถอดฟอกให้เลยนะครับ แล้วก็เปิดให้รื้อให้ดูเป็นโครงแบบนี้เลยนะครับ ที่ไหนทำให้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมทำให้นะครับ เพื่อที่จะบอกว่ารถเราไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เราเปิดให้ดูเราทำให้ดูนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีพี่ๆคอมเมนต์หรือเปล่านะครับ มันอ่านคอมเมนต์ยังไงล่ะ คอมเมนต์อ่านไม่ได้ ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับ ผมไม่เห็นคอมเมนต์นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขอเปิดจากกล้องให้ดูก่อนนะครับ ว่า มันอ่านคอมเมนต์ยังไง IZE USED CAR โอเค อ๋อยังไม่มีใครคอมเมนต์มา ถ้าได้ยินชัดไม่ชัดยังไงฝากคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับพี่ คันนี้ครับผมบอกเลยเพราะว่าผมรื้อให้ดูทั้งคันนะครับ จะได้รู้ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับผมถ้ามีการตัดต่อจะมีรอยเชื่อมนะครับ แต่นี่เป็นกาวยาเดิมทั้งหมดทุกอย่างแล้วเป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่นะฮะย้ำนะครับว่าเป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่แท็กซี่ออติสทุกคันมันไม่ใช่แท็กซี่นะครับออติสผลิตมาเพื่อขายเป็นรถบ้าน แต่แท็กซี่เลือกใช้ออติสเพราะว่ามันอึดและทนนะครับผมมันอึดและทนแล้วมันไม่จุกจิกนะครับผม หรือให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ปี 2013 นะคันนี้ 1.8 ตัว E ไมล์วิ่งแค่ 150,000 กว่าโลเองครับ 150,000 กว่าโลเองนะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ สภาพดีนะครับ รอเลยนะครับ เครื่องดูโอด้วย 200,000 ต้นๆเท่านั้นโคตรคุ้มเลยแล้วได้รถสภาพโคตรดีเลยนะฮะ บอกเลยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้นะฮะ สวยงามประวัติชัดเจนด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะฮะ หรือให้ดูแบบนี้เลยเนี่ยฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเวลาเราถอดซักถอดฟอกน่าจะเห็นคลิปของผมที่ชอบลงไปแล้วคลิปเป็นช็อตสั้นๆเนี่ย เวลาเขารื้อซักเนี่ยเห็นปะ เขารื้อแบบนี้เลย เห็นไหมสะอาดหมดเลยในช่องเนี่ยไม่มีฝุ่นเลยนะครับ บางคนบอกทำไมต้องรื้อซัก ถ้าไม่รื้อซักก็เหมือนคุณนอนที่นอนใช้รถมาหรือนอนมา10 กว่าปีไม่เคยทำความสะอาดเตียงหรือไม่เคยทำความสะอาดฟูกเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับรถใช้มามันก็ต้องมีการสะสมของฝุ่นของอะไรพวกนี้ของไรต่างๆแต่เราถอดซักให้มานะครับบางคนนอนที่นอนฟูกมาเป็น10 ปีไม่เคยทำความสะอาดฟูกเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าใต้เตียงไม่เคยถูเลยไม่เอานะครับเราต้องรักษาความสะอาดนะครับเราทำให้แบบนี้เลยแล้วเบาะคันนี้ ผมก็หุ้มให้ใหม่ทั้งคันเนื่องจากอันเดิมมันเป็นผ้านะครับแล้วหุ้มหนังอย่างดีนะฮะใช้หนังรูเลยนะฮะ เพิ่มความหรูหรานะครับผมนี่นะฮะแล้วก็พรม ถอดซักถอดฟอกแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมกล้าตบไปดู ผมเป็นคนเป็นภูมิแพ้นะครับ ตบให้ดูไม่มีนะฮะไม่มี นี่นะฮะ เนี่ยฮะ ถอดซักถอดฟอกเลยผมเป็นคนเป็นภูมิแพ้ด้วยนะครับไม่มีนะครับไม่มีฝุ่นเลยนะฮะ ทำแบบนี้เลยนะครับจะได้สะอาดสะอาดนะครับผมและคันนี้นะครับ CRV เพิ่งจะลงไปเมื่อวานวันนี้เพิ่งติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันนะครับเพิ่งติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันนะครับผม40 60ทั้งคันนะครับผม ติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันเนื่องจากฟิล์มมันลอกนะครับผมติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคัน รถ2มือในเล่มเป็นผัวเมียกันนะครับพอดีเขาเลิกกันเป็น R เป็นเพื่อนสนิท R ผมเองไม่ได้ติดแก๊สนะครับตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับไอ้โลโก้เนี่ยมันเหมือนโลโก้ LPG ใช่ไหมครับแต่อันนี้มันเป็นโลโก้ของเลข9นะครับเป็นของเลข9นะครับในช่วง ของรัชกาลที่9นะครับตอนนั้นนะครับก็รู้กันดีนะครับว่าผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรผมไม่ค่อยถนัดคำศัพท์นะครับก็คือเป็นโลโก้สัญลักษณ์เลข9นะครับผมนี่นะฮะคันนี้โคตรขับโคตรดีเลยนะครับและราคาโคตรถูกเลย 198,000 บาทเท่านั้นสำหรับปี 2008 มีประกันชั้น3บวกหรือ2บวกอยู่ด้วยนะครับ นี่นะฮะ สองคันนี้ไม่ได้ขายนะครับรถตัวเองและคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้าง Civic FD นะครับ Civic FD ปี 2007 นะครับขับโคตรดีโคตรเนียนนะฮะสวยงามมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับปรับราคาให้แล้ว 155,000 บาทนะครับมือเดียวซื้อสดมายาง Bridgestone รีวิวตัวเต็มอยู่ในช่องนะครับผมคันนี้แจ๊สปี 2005 ปรับราคาล่าสุดเหลือ 145,000 บาทนะครับรถของพยาบาลมือเดียวป้ายแดง ไมล์วิ่ง 100,000 แค่ 170,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ออติสสีขาวเทิร์นโตต้าชัวนะครับอยู่ในช่องแล้วปรับราคาแล้วเหลือ 159,000 บาทนะครับปี 09.10 ออติส รถบ้านเหมือนกันไม่ที่เราไม่มีแท็กซี่นะครับไม่เคยติดแก๊สทุกคันนะครับพวกนี้ไม่เคยติดแก๊สทุกคันปี 2013 เหมือนกันคันนี้เปิดไว้ 209,000 บาทนะครับปรับราคาลงมาแล้วเหลือ 209,000 บาทนะครับผม นี่นะฮะน่าใช้งานนะครับผม น่าใช้งานสวยงามนะครับ เก็บงานให้เรียบๆเลยครับ เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ คันนี้เก็บไปเยอะจริงๆนะครับ คันนี้เก็บไปเยอะมากๆเลยนะฮะ เก็บงานไปมากกว่า 50,000 บาท สีใหม่ทั้งคัน ช่วงล่างภายในใหม่หมดผ้าหลังคาก็ยังซื้อใหม่เปลี่ยนให้เลยนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับ คันนี้ นี่นะฮะ รถบ้านแท้ๆ body เนียนๆเดิมๆนะครับ 1.6 ตัว G นะฮะ แล้วก็มีสวิฟฝั่งนู้น มือเดียวป้ายแดงออกห้างเหมือนกัน ปี 2010 ปรับราคา 179,000 บาท 179,000 บาทนะครับผม นี่นะฮะ รถทุกคันราคาต่อรองกันได้นะครับ พอประมาณนะฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อรองกันได้ ใครชอบคันไหนโทรคุยได้เลยนะครับ ผมขายได้ขายนะครับ ถ้าไม่ขาดทุนนะครับ ช่วงสิ้นเดือนแล้วนะครับ ผมจัดให้เลยนะครับ โปรพิเศษนะฮะ และคันนี้ปี 2008 เหลือ 149,000 บาท รถบ้านแท้ๆเหมือนกันนะครับผม รถทุกคันผมจัดการ ถ้ารถคันไหนที่ตั้งขายนะครับ ผมเก็บงานให้หมดนะครับ ทั้งงานเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ เครื่องเนี่ยหมายความว่าถ้าเครื่องมีปัญหาผมก็ทำเครื่องให้ ถ้าเกียร์มีปัญหาอย่างคันนี้ผมเปลี่ยนเกียร์ให้เลย เพราะว่าตอนซื้อมาเกียร์ไม่เป็นไร แต่เรารู้สึกว่ามันรอเวลา ไอ้รุ่นนี้มันชอบเป็นปัญหาของเกียร์นะครับ เวลาสตาร์ทเสร็จอะเวลาถอยหลังอะมันจะตึกนิดนึง หรืออาจจะต้องรอประมาณวิสองวิ ไม่ต้องห่วงนะครับ เจ็บที่ผมนะครับ ผมเจ็บที่ผมนะฮะ ลูกค้าเอาไปนะครับ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวนะครับ จะไม่ใช่ขับไป2วันเกียร์พัง จะได้ไม่ต้องมาโทษกัน ผมจัดการเปลี่ยนเกียร์ให้ใหม่เลยนะครับ จบๆไปนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ เปลี่ยนเกียร์ให้ใหม่ใช้งานยาวๆ รถร้านเราขายตามสภาพก็จริง แต่เราเก็บงานให้ก่อนขายตามสภาพนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ผ่านมาดูช่องแล้วยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามผมด้วยนะฮะ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ อยากได้รถมือสองก็ฝากร้านเล็กๆเราด้วย หรือถ้า ไม่ซื้อกับเราก็ไม่เป็นไรนะครับ แนะนำเพื่อนมาซื้อเรามีค่าขนมให้นะครับ แต่ถ้าอยากขายนะครับ อยากขายไม่รู้จะขายที่ไหนนะครับ ขอให้เราเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับผมรับซื้อรถทุกรุ่นที่ถูกกฎหมาย มีเล่มสามารถโอนเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ในขนส่งได้ทุกขนส่งนะครับ ผมรับซื้อนะฮะ ให้ราคาดีแน่นอนนะครับผม มีอะไรคุยกันได้นะครับ ฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับ ร้านเราขายแต่เงินสดนะครับผม ร้านเราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับ ส่วนใหญ่รถที่ร้านนะครับ ขายออกทุกวันเลยนะครับ ขายออกทุกวันและลูกค้าไม่ค่อยมาดูที่ร้านด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะโทรมาแล้วให้มัดจำแล้วก็ส่งสไลด์ไปนะครับ เพราะว่าเรารีวิวตรงไปตรงมา ทำให้ดูทุกอย่างนะครับ มีอะไรเราคุยกันตรงๆนะครับ เราบอกหมดเลยนะครับ เพราะว่าสินค้ามือสองต้องมีตำหนิอยู่แล้วนะครับ ตำหนิเล็กตำหนิน้อยตำหนิมาก รับได้ซื้อไปรับไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับ รถในตลาดมีเยอะนะครับ แต่ก็อย่าเห็นแก่ของถูกระวังมิจฉาชีพนะครับผม อันนี้น่าจะมีลูกค้าโทรมาถามคันใดคันหนึ่งนะครับ นะฮะ เดี๋ยวค่อยคุยนะฮะ เดี๋ยวขอจบไลฟ์ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ IZE USED CAR ยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกคน และขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่ให้การสนับสนุนร้านเราเป็น อย่างดีตลอดมานะครับผมคำติชมทุกคำผมรับฟังและนำไปปรับปรุงแก้ไขแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าเกรียนมาผมก็เกรียนกลับนะครับ ขอบคุณครับ